นี่และที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีเทาแรมโบราคา 892,000 บาทคันนี้นั่นเอง FC บอกว่าชอบตอนที่พี่ต่ายเปิดประตูรถมากๆครับมันดูสวยงามนะครับวันนี้พี่ต่ายเลยเอาใจ FC เปิดประตูให้ดูโดยจะทุกบานแล้วก็แถมด้วยการเปิดฝากระโปรงหน้าโชว์อีกรับทรัพย์รับกันหลายประตูเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปเลย ไล่เริ่มดูกันก่อนนะฝั่งนี้นะครับนี่อันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นบริเวณของ ภายในผู้โดยสารที่เป็นตอนที่2นั่นเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยภายในที่นั่งตอนที่2นะครับเราดูด้วยสายตาเราคาดคะเนได้แล้วล่ะโอ้ มันกว้างมันดูหรูหราถูกต้องครับเราดูไม่ผิดและสายตาเราก็ไม่ได้ฝาดส่วนเจ้าแผงประตูเนี่ยประตูบานหลังของเขาเนี่ยมันออกแบบให้มีความกว้างความใหญ่ขึ้นนะมันจึงทำให้เวลาเปิดปิดเนี่ยด้วยความที่ประตูมันใหญ่เราจึงขึ้นลงได้สะดวกแต่มันก็น้ำหนักเบานะแต่มันมีความแข็งแรงทนทานภายในตัวนั่นเองอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ให้มาเนี่ยตรงที่พี่ต่ายกำลังถ่ายอยู่นี้มันจะเป็นที่ใส่ขวดน้ำซึ่งมันสามารถใส่สูงสุดได้ขนาดถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับมันเป็นตะแกรงเหมือนแผงรังผึ้งแต่มันไม่มีผึ้งอยู่หรอกมันเป็นที่วางลำโพง มันจะมีลำโพงขนาดใหญ่ซึ่งเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะมันมีลำโพงมากถึง8จุดรอบคันมันจึงให้เสียงที่สมจริงแล้วก็สะใจมากๆนั่นเองสวิตช์กุญแจนะครับด้วยความที่ก็เป็นตัว Z เนี่ยไม่ใช่สวิตช์กุญแจสวิตช์กระจกไฟฟ้าด้วยความที่ก็เป็นตัว Z เนี่ยเขามีความหรูหราภายในตัวเพราะฉะนั้นสีนะครับของเขามันก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้หรือว่าเจ้าตัวดำ piano black นั่นแหละขาดไม่ได้นะครับกับการให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลก็คือมีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองเจ้าดาบด้านข้างประตูมันก็จะเป็นสีเทามือเปิดนะครับมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินมันออกเป็นสี two-tone นั่นแหละอันนี้โอ้โหเฉพาะแผงประตูอย่างเดียวนะหรูหราขนาดนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดหนึ่งละกันนี่อันนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งภายในห้องโดยสารของเขานะโดยเบาะที่เราเห็นจะเป็นเบาะหนังใหม่ลายสปอร์ตนะครับของเกณฑ์ 2022 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ด้านหน้าซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ดูด้านหลังก่อน แล้วก็ภายในนะครับของ ห้องโดยสารด้านหลังที่เป็นเบาะของผู้โดยสารเนี่ยเขาจะมีตะขอเกี่ยวมาให้ด้วยนะอันนี้สามารถรับน้ำหนักสูงสุดได้4กิโลกรัมแล้วก็ตรงนี้มันจะมีช่องนะครับสำหรับใส่เอกสารใส่อะไรก็ใส่ได้นะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่หลายๆท่านชอบมากก็ได้แก่เจ้าตัว Air Conditioner นะครับหรือพูดง่ายๆมันมีแอร์หลังนั่นแหละก็ถูกใจมากๆแหละสำหรับผู้โดยสารด้านหลังไอ้ตัวนี้นะครับนี่ถ้าไม่มีอะไรใส่ก็เอามือจกเล่นก็ได้นะมันมีที่ใส่ของมาให้ตัวนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่อันนี้ก็จะเป็นภายในโดยรวมของเจ้าตัวห้องโดยสารด้านหลังนะโอ้ยมันมีที่จับประตูมาให้ด้วยเห็นไหมตรงมือจับเนี่ยมันแบบไม่จับอย่างนี้ ตัวเดียวเนี่ยไว้จับอย่างเงี้ยแล้วก็เหยียบบันไดข้างขึ้นไปนะครับแล้วก็ ผ้าบุหลังคาตัวเกรด Z มันจะเป็นสีเทานั่นเองหมอนรองศีรษะนะครับมันจะมีให้ทั้ง3ตำแหน่งเลยนะ1 2 3 3อยู่ตรงนี้เข็มขัดนิรภัยมันก็จะมีให้5จุด นี่จะมีให้5จุดนะนี่ ครบมี 3.5 ที่นั่งมีครบเลยแล้วก็ตรงนี้พี่ต่ายแนะนำนิดนึงนะครับเวลาที่ไม่มีผู้โดยสารนะครับเราไม่ต้องมาเปิดให้มันชะโงหัวเล่นอย่างนี้เราพับไว้งี้ดีกว่าเวลามองมาจากไอ้ตัว กระจกมองหลังที่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ มันจะเห็นหัวมันนี่แหละไม่ได้เห็นหัวคนเห็นหัวมันนี่แหละไอ้หัวพักนี่แหละแล้วก็ตรงนี้มันจะมี ที่ใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่มีใครนั่งอะไรเงี้ยเราก็เอามาเป็นที่พักแขนก็ได้มันก็เพิ่มความสะดวกสบายให้เราเข้าไปอีกนี่ให้ดูโดยรวมโอ้หรูหราจริงๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างแผงประตูด้านหน้าโอเคแหละมันก็เหมือนด้านหลังนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าส่วนพวกสวิตช์อะไรมันก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยตัวเอาให้ดูตรงนี้ ขอบด้านข้างนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นสีดำนะ พื้นห้องโดยสารของเขาโอ้หมากัดกันอีกแล้วพื้นห้องโดยสารของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นพรมสีดำแบบนี้เลยยางปูพื้นเขาก็มีปูมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ได้ข่าวว่าค่าเคมจะขึ้นค่าล้างรถอีกนะเนี่ยโอ้โห150เหมือนเดิมดีแล้วรถใหม่ไม่ได้เปื้อนอะไรนะครับรถเก่าก็200-300กันไปกันแล้วแต่นะครับอันนี้เบาะนั่งคู่หน้าของเขามันก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่ของ Gen 2022 แล้วก็ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะอันนี้ก็ข้อดีของการใช้เทคโนโลยี Coolmax ก็คือ เวลาที่เรานั่งไปนานๆนะครับมันไม่สะสมความร้อนทำให้หลังของเราไม่ร้อนชื้นนั่นเองมีหมอนรองศีรษะขนาดใหญ่นะอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยและก็ความสะดวกสบายด้วยส่วนปีกข้างๆของเขานะครับก็มีปีกขนาดใหญ่อันนี้ไม่ได้พร้อมบินนะพร้อมที่จะกอดเวลาที่เรานั่งมันจึงทำให้เรารู้สึกโอ๊ยเหมือนมีคนกอดตลอดเวลาเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจของเขากุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับมี immobilizer มาให้นะโอ้8321นะครับ ซื้อ38ออก36ลอตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่พักแขนนะครับฝั่งของผู้โดยสารกับผู้ขับขี่มันจะมีการบุนุ่มมาให้แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทามันเปิดได้นะจุกรูมีอะไรไหมไม่มีอะไรมาให้นะครับเราสามารถเอาของใส่ได้ เอาทีนี้มาดูฝั่งแผงคอนโซลที่เป็นฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างนะผู้โดยสารเนี่ยมันมีอะไรกันไหมบ้างเนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำก็สะดวกสบายมากๆนะแล้วก็เวลาที่เราวางแก้วน้ำถ้าขวดมันใหญ่ๆแก้วมันใหญ่ๆนะปกติมันจะสูงขนาดนี้แต่ตัวเนี้ยมันจะมีขอบประตูบังไว้ <laughs> แล้วจะบอกทำไมวะ <laughs> อันนี้มันก็จะเป็นตัวก็เรียกว่า ตัวเก๊ะนะครับตัวเก๊ะตัวนี้มันก็จะไว้ใส่ของได้มันมีอยู่2ที่นะ นี่ โอ้ นะครับเยอะจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ที่เราเห็นมันไว้สำหรับปิดถุงลมนิรภัยฝั่งของผู้โดยสารในกรณีที่เราใส่คาร์ซีทเด้อ สามารถปิดได้นะเพื่อเพิ่มความปลอดภัย เอาทีนี้เดี๋ยวเราข้ามไปดูตรงโอ้ตรงนี้มีนี่ด้วย โอ้ไม่เอาแกะออกให้แล้วกัน ไฟของ ห้องโดยสารนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับไฟตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านะครับ อันนี้พี่ต่ายก็เปิดให้ดูเดี๋ยวไปดูกันนิดนึง โล่งๆโล่งๆ นี่อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ ฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเจ้าประตูเลยแล้วกันนะ ดูประตูเนี่ยมันโอเคแหละทุกบานมันมีที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมาให้ แต่ว่าฝั่งของผู้ขับขี่มันพิเศษตรงที่มันมีสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้า ซึ่งมันสามารถควบคุมได้ทุกบานเลย แล้วมันก็สามารถล็อกประตูบานอื่น สามารถล็อกกระจกบานอื่นได้ด้วย สมมติมันไม่อยากให้ใครใช้ใช่ไหมไอ้ฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยฉันเอาตรงนี้ลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกแกไม่มีสิทธิ์กดขึ้นกดลง ฉันกดได้คนเดียว ฮ่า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 อะไรประมาณนี้นะ ตัว ดาบด้านข้างของเขามันก็จะเป็นสีเทา นี่จะเป็นแบบนี้เลย แล้วทีนี้เรามาดูฝั่งของผู้ขับขี่กันบ้าง มันพิเศษกว่าที่นั่งของผู้โดยสารตรงไหนนะครับ มันเบาะมันเหมือนกัน Coolmax เหมือนกัน สปอร์ตเหมือนกัน แต่มันพิเศษตรงที่โอ้ฉันสามารถยกขึ้นยกลงได้เว้ย โยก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 อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาที่เราโยกตรงนี้นะครับ เบาะมันก็จะมีการปรับสูงต่ำให้ นอกจากมันสไลด์เลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วมันยังปรับสูงต่ำให้ ข้อดีคือมันเหมาะสมกับสรีระทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะขาสั้นขายาวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ได้นั่นนะ แค่บอกเฉยๆว่าคนเรามันตัวไม่เท่ากันนะครับ ก็มันสามารถปรับให้เหมาะกับตัวเราได้นั่นเอง บริเวณแผงคอนโซลหน้านะ บริเวณแผงคอนโซลหน้ามีการบุนุ่มมาให้นะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนวเลยนี่ ระบบความบันเทิงของเขามาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้ว มีกล้องมองหลังมาให้นะ รองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น ตระกูล Android หรือว่า iOS นะครับ แอร์ก็ออกแบบให้มีความหรูหราสมกับความเป็นเกรด Z ที่สำคัญมันมีเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ตัวฐานเกียร์กระปุกเกียร์หัวเกียร์เนี่ยมันออกแบบให้มีความสวยงามจริงๆ ความหรูความสปอร์ตนะครับ ความหรูก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นสีดำเงาความสปอร์ตมันก็หุ้มหนังมาให้ แล้วก็ตัวหัวเกียร์มันก็จะเป็นเคลือบอะคริลิกมา แล้วก็ด้านข้างมันก็จะเป็นหนัง โอ้โหมันน่าเข้าจริงๆเลยเกียร์ตัวนี้ มันมีเกียร์ออโต้ให้เลือกด้วยเด้อเกรด Z นะครับ ราคา 927,000 บาท ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสปอร์ต 3 ก้านหุ้มด้วยหนังมาพร้อมกับ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่ไอ้ฝั่งนี้ cruise control มันควบคุมความเร็วนะครับ ตัวนี้มันปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรแบบนี้ หน้าจอ MID มาตรวัดแบบ Super Vision ซึ่งเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้มันก็มีมาให้ครบจริงๆนะ คนบอกว่าร้านทำไมถ่ายแยก2คลิปวันนี้ มันก็ต้องถ่ายแยก2คลิปแหละ เพราะมันไม่มีรถถ่ายให้ดูแล้ว <laughs> ไอ้คันนู้นเข้ามาเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ่าย6ล้อก็ได้วะ <laughs> อ่ะเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ใน generation ที่ 2 ตัวนี้ 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรนั่นเองถึงมันจะไซส์เล็กไม่ ใหญ่เท่าเพื่อนนะแต่ว่ามันก็รับประกันแสนกิโลเมตรหรือ 3 ปีนะพอเราเปิดการวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับมันก็จะไม่มีไอในเครื่อง 1.9 เพราะมันยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง <laughs> อ่ะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ